มาค่ะเราขึ้นรถไฟ spell, ค่ะตู้แรกเราได้ตู้แรกเลยตู้ข้างหน้าเนี่ยค่ะเราจะไปตรงนี้ป้าป้าว่าเฟอร์อินเตอวี้อสีดานสีดานเด่นแบ่เนี่ยยศเสีย รถไฟเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้องเริ่มออกแล้วรถไฟซื้อตั๋วซื้อบัตรซื้อบัตรรถไฟคนละ250ค่ะพี่น้องค่ะแต่ไม่รู้ว่า เขาจะใช้เวลานานแค่ไหนที่จะพาเราท่องเที่ยวรอบเมืองคาวบอยค่ะพี่น้องรอดูค่ะว่าจะใช้เวลาแค่ไหนในการเดินทางคาวบอยไปค่ะเดินทางด้วยรถไฟรถไฟเก่าๆพา,าเราไปเที่ยว Äh, har inga respons? Nej! Nej. Vi tar en till gång till. Hej allihopa! HEJ! Mår ni bra? Ja. JA! Sitter ni för fränt? JA! ja. Och hopp, och hopp, och hopp, och hopp. För det är nämligen som vi ska sitta här i två veckor nu. Så sitter man här till i dopetramp och man har någon knä så man får värdera oh. Nej! Ska jag ljuga? Jo, två veckor tar det till jag heter inte sara så jag och Jag vill att ni sitter ner hela resan. Stick inte ut armar, ben, huvud, barn i För Ni kan och försvinna på gott. Om man inte vill bli av med något jobbigt eller Då kan man ju riva den nu och passa på. Det så ni ser i andra vagnen där. Så har vi en rikdom och det är Emil lou Johnson. Hennes far har tyvärr gått bort. ลงฮ่โบหูมากจักระเบ้ออีังรอกไม่หญ่ข่อยบริูเดืองน้ำเจ้าเลยนางบ้แหวะหายก็ข่อยเอียกแหละไม่หญ่โอ้ตรงนั้นสวยค่ะพี่น้อง่ะ

ต่อตบัดนะตามยังเบรังซอล ừ. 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 ว่าท่านได้ปะปะไม่แล้วต่ตโอเค,อเคเก็คือจอดแล้วก็ จอดระหว่างทางแล้วก็จะยิงไปเรื่อเหมือนกับแสดงละครค่ะพี่น้องเหมือนกับแสดงขันยาโก้ค่ะขันยาโก้ เด็กน้อยย่านเหมือนกับว่าจอดแล้วก็ป่นกันนะนะหน่อยนั่นนั่น จอดระหว่างทางเหมือนกับว่ามีการปนกันเกิดขึ้นค่ะพี่น้องนเด็กหน่อยย่าน แสดงยิงกันจริงเหมือนตายเลยค่ะพี่น้องเอยตายยีหลีตัวนั้น <c oughs> พ่นแสดงค่ะพี่น้องขาเรานั่งรถไฟมาเที่ยวแล้วก็มาหยุดมาอยู่กลางทางแล้วมีการเหมือนกับว่ามีการปล้นมีการป้นแล้วก็ยิงกันตายเนี่ยค่ะอ่ะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคาแสดงหนึ่งบอุ้ย โอเคไปต่ออะไปต่อกันค่ะพี่น้องค่ะระหว่างทางเขามีการแสดงกับพี่น้องค่ะเหมือนกับว่าป้นรถไฟนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็มีการยิงกระตายเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะโอเคนะคะไปต่อกันค่ะ ลงรถไฟก็จะเป็นแดนที่เขาเรียกว่าแดนเม็กซิโกค่ะพี่น้องคะลงรถไฟแล้วก็มาเที่ยวระหว่างทางเข้ามาตรงนี้เขาเขียนว่าแดนเม็กซิโกมันก็น่าจะเป็นเรื่องตำนานเล่าขานของเม็กซิโกเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้คะ่ะก็จะมีร้านอาหารจะมีขายของ จะมีร้านต่างๆค่ะอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องดินแดนแห่งเม็กซิโกค่ะพี่น้องคขาเรามาลงรถไฟกลางทางเขาบอกว่าเป็นดินแดนเม็กซิโกแบบนี้ค่ะแล้วเราก็เข้าไปข้างในกันนี่ค่ะพี่น้องค่ะเรามาลงรถไฟที่นี่ค่ะ อยู่ใน United, อยู่ในเขตอยู่ในเมืองของคาวบอยนี้แหละคะ่ะพี่น้องคะ่ะก็คือซื้อตัว๋วเราเข้ามาข้างในแล้วถ้าเราอยากมารถไฟเราก็ซื้อตั๋วคนละ250บาทเป็นเงินไทยนะคะพี่น้องคะ่ะ250บาทก็มาลงตรงนี้ลงตรงนี้แล้วก็มันจะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เขาทําไว้เป็นเมืองเก่าแก่เมืองเม็กซิโกตามที่คลิปเมืกี้พาเข้าไปดูข้างในแล้วนะคะพี่น้องขานี่ก็คือเป็นดินแดนเม็กซิโก เป็นตำนานเมืองคาวบอยโอเคไปต่อกันค่ะพี่น้องขาเราก็รอขึ้นรถไฟขากลับเราก็รอขึ้นรถไฟตรงนี้บนไปเรื่อยๆค่ะกลับค่ะพี่น้องขาบนไปแล้วก็เป็นขากลับเนี่ยรถไฟเขาก็จะมาจอดตรงนี้ อ๋อตรงนี้เราก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ออกมานี่เป็นดินแดนเม็กซิโกเป็นดินแดนเม็กซิโกค่ะพี่น้องเข้าไปข้างในตามคลิปที่ผ่านมาตะกี้นะคะโอเคไปต่อกันค่ะรถไฟกําลังเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะที่นี่รถไฟที่นี่รถไฟเมืองเม็กซิโก เมืองโบราณข้าวบอยค่ะพี่น้องค่ะที่นี่รถไฟที่นี่รถไฟเนี่ยแล้วเราก็จะขึ้นอันนี้ต่อเขาลงแล้วก็เราขึ้นต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องที่นี่รถไฟ Mexico <laughs> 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 มือกับโบเบิดค่ะพี่น้องขาเดินทั้งวันแต่เราอยู่ที่นี่สามวันเดินแต่ละมุมบบเบิดตหรอกค่ะพี่น้องขามันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะนี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้อง มุมสวยงามมุมดื่มมุมกินมุมกาแฟแล้วก็มุมเดินค่ะเคินอย่างเงยยูน่วลิฟวิ่งเดอะเทอริเตอรี่โอ้โบเป็นฝนสีตัวห้ามบ่เนาะบาทเนาะพี่น้องค่ะนี่ก็เอกมุมหนึ่งค่ะ คลองน้ำน้ำไหลนี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะคนเก็บขยาเพิ่นก็ล้อรอนี่ก็อีกมุมหนึง่ง ฮอสวีดแคนดี้ดีก็อีกมุมหนึ่งค่ะเมืองคาบอยเมืองเก่าแก่จริงๆค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะเมืองคาวบอประเทศสวปเดนเดอร์ค่ะพี่น้องเดอร์โชว์สตูนี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ มุมหนึ่งของเมืองคาบอยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือของเก่าแก่เมืองเก่าแกา่เขาทำเก่าแก่ทุกที่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เก่าแกา่นี่ก็ร้านอาหารร้านกาแฟอาหารกาแฟอันนี้ก็ เป็นอีกมุมเป็นอีกมุมกับพี่น้องทำจำลองให้เห็นอีกมุมของเมืองโบราณเมืองคาวบอยค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เอามาให้ดูมาดาำหน่อยก็เพิ่งเคยมาข้างเล่นเหมือนกันนี่ค่ะแทนที่เขาเนี่ยค่ะกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆค่ะยังอาทิตย์หนึ่งสี่ครบบนีนี่ค่ะอารถไฟบนมาทางนี้ค่ะ ที่เดิมที่กินนั่นกัรถไฟที่เรามาตะกี้ละค่ะขับวนอยู่นี่นี่ค่ะสะพานข้ามแม่นม้ำไปอีกมุมหนึ่งค่ะมาค่ะมาดูกันก่อกองไฟ โอ้เขามีก่อกองไฟด้วยค่ะพี่น้องคะแค่สุ่มอียังนี่สุ่มพีตะโขนบอกุ่มอะไรคะเนี่ยเรามาดูตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะเมืองเก่าโบราณจริงๆมีอะไรแสดงข้างในหลายอย่างบ้านผีสิงบ้านเห้าบอนู่นเหรอค่ะพี่น้องค่ะ บ้านผีสิงหนังงัวนหนังควยหนังยังนะหนังยังล่ะพี่น้องอเมืองเกาโบราณบ้านผีสิงหรือเปล่าโอเคนะคะ มาเจอกันแล้วมาดูไฟกอ่อกองไฟอันนี้ไฟจริงกอ่อกองไฟอันนี้ไฟจริงโอเคนะคะพี่น้อง่ะอันนี้กอ่อกองไฟโอเคค่ะมีตำนานบอกว่าแบบนี้เขาเป็นเก่าแก่ของหมู่บ้านอินเดียแดงกับพี่น้องค่ะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งเป็นหมู่บ้านอินเดียแดงที่เขาสมัยก่อนเขาบอกอย่างนี้นะคะสมัยก่อนเขาก็จะมีบ้านแบบนี้ไปเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรไเขาจะมีเยอะแยะมากมายเลยยอโอเคนี่ค่ะหมู่บ้านอินเดียแดงเดี๋ยวเข้าไปจอบเบื้องข้างในว่ามีอย่างคะ่ะพี่น้องค่ะไปนี่ไง พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เป็นกว้างแบบนี้ค่ะโอเคนะคะไปกันต่อค่ะอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องคะของเมืองคาวบอยอีกมุมหนึ่งค่ะมันก็จะเป็นที่จำลองที่อยู่ที่อาศัยที่พัก ร้านค้าอาหารแล้วก็มีการทำบ้านจำลองสำหรับขึ้นไปยิงกันนู่นนะค่ะพี่น้องค่ะบ้านจำลองแล้วก็ขึ้นไปยิงกันเปลนไปแล้วก็ยิงกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำค่ะพี่น้องค่านั่นยิงกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำบ้านเก่าเก่ากึกนี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ แล้วก็เขาจะมีเหมือนเป็นรถตรงนั้นค่ะพี่น้องคะมันเป็นรถเป็นรถเป็นล้อเป็นเกวียนเหมือนบานเฮ้าน่นน่ะค่ะเป็นล้อเป็นเกวียนแล้วก็เขาจะมีเตาย่างให้ค่ะนี่คือเตาย่างตรงนั้นนี่คือเตาย่างตอนนี้ก็ร้อนอยู่เขาก็ลังย่างไส้กรอกกันอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องเจ้าขา นู่นอยู่ไกลๆนู่นค่ะคลึมฟ้าคลึมฝนเหมือนฝนจะตกโอเคนะคะไปต่อค่ะโอเค,อเคบิน ค่ะพ sure. ี่น้องเรากำลังทำอาหารมาดามผ้ามากินข่าปลาค่ะพี่น้องขานี่ไงเราบุษบกนีอเนื้อมาย่างเหรอ๋อเราได้บอลแลอันนี้ย่างเราจะหสไลปิทุดวมอย่างอันนี้เราก็ย่างปิ๊กนิก มาด้อมาดามผ้ามากินข้าวปลามากินข้าวปลาแคมปิง้งแคมปิง้งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเรากางออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ย่างสองมุมสองทางเดินอันนี้เราก็อันนี้ก็ย่างอันนี้ก็เรานึ่งข้าวเหนียว นึ 1> 1 Workers, ่งข like, ้าวเหนียวค่ะพี่น้องขานึ่งข้าวเหนียวแบบอัตโนมัติแบบแบบทันสมัยนึ่งข้าวเหนียวอันนี้รอบแรกอันนี้กำลังนึ่งรอบต่อมาแล้วก็อันนี้เราก็ย่างเขาเรียกอะไรนะพี่ฮัมเบอร์เกอร์นี่ไงคะพี่น้อง่าก็ใช้เตาย่างที่ไม่เอี่ยมแกะกล่องเลยค่ะพี่น้องค่าท่านพี่จัดให้ เรามาครอบครัวใหญ่มากนินกันเดี๋ยวเราหอบไปด้วยหอบไปมด้วยนี่ค่ะโอเคค่ะบเป็นของมาเด้อมากินกันค่ะ